ดู โอ้โหชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ ห้างมาบุญครองนะครับหรือว่า เอ็ม บี เค Center นะ ซึ่งหลายๆครั้งที่ผมมาเนี่ยผมก็จะถ่ายบริเวณสกายวอล์กนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะเดินเข้าไปถ่ายให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันบริเวณข้างในห้างนะซึ่งห้างตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแบบเยอะมาก แทบจะมีทุกชาติอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบอาหรับนะเออนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งด้านในบอกเลยว่าคนเยอะมาก ไป let's go นี่ครับนี่คือทางเข้านะทุกคน นี่นะนี่ก็เดินเข้ามาด้านในนะครับด้านในเนี่ยก็จะมีร้านพวก ร้านอาหาร นะครับร้านคงร้านค้าเยอะมากและที่สำคัญเนี่ย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะจริง อย่าว่าแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเลย ร้านขายของเนี่ยยังมีชาวต่างชาตินะครับ ก็จะมีพวกร้านสูทร้านขายเครื่องประดับ ดู ว้าว คนเยอะมาก บริเวณด้านในเนี่ยนอกจากจะเป็นศูนย์การค้าที่แบบ มีเขาเรียกอะไร จุดที่แบบซ่อมโทรศัพท์ขายโทรศัพท์นะ ก็ยังมีพวกแบบ ขายเสื้อผ้าร้านอาหาร นะครับต่างๆนานาดูคนเยอะมากเลยนะชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยที่ดู ว้าว ดูขึ้นด้านบน ดู ทุกคนดูนะนี่แต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยอยู่ข้างบนโน่นอยู่ในบันไดเลื่อนน่ะ นะครับ บอกแล้วว่าเยอะจริงอ่ะชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผมจะเดิน ไปซ้ายมือก่อนนะครับแล้วก็จะอ้อมไปด้านล่างนะ นะหรือว่าผมจะลงไปด้านล่างดี นะครับ คนเยอะมากคิดดู ดู คือห้าง เอ็ม บี เค เนี่ยเป็นห้างของชาวต่างชาติเลยนะที่แบบมาช็อปมาเดินค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปแล้วก็เดินเลี้ยวขวานะออกขวา อันนี้คือวันปกตินะ ของห้าง เอ็ม บี เค Center คิดดู สำหรับ เอ็ม บี เค Center เนี่ยก็เปิดตั้งแต่ปี น่าจะ สองห้าสองแปด นะ ตามข้อมูลเนี่ย อืม เดี๋ยว แต่เนี้ยก็จะเป็นแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบร้านทองร้านเครื่องประดับร้านกระเป๋า นะครับ แต่ละชั้นก็จะมีแบบ เอ่อการขายที่แบบแตกต่างกันออกไป เดี๋ยวผมจะพาทุกคนลงไปชั้นล่างนะ ดูคนเยอะมาก ชั้นบนคนก็เยอะชั้นล่างคนก็เยอะ ไปไหนดี ลงไปชั้นล่างอ่ะ ดู ผมเห็นห้างนี้แหละที่แบบนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะจริงๆอ่ะ ห้างอื่นก็เยอะเช่นกันนะแต่ว่าห้างนี้รู้สึกว่าเป็นห้างที่คนเยอะจริงๆดู โอ้โหชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันตอบโจทย์หลายๆอย่างมากร้านของกินก็มีร้านแบบเครื่องใช้ก็มีของแบบพวกเครื่องสำอางก็มี ร้านซ่อมโทรศัพท์ก็มีนะครับ ร้านซ่อมโทรศัพท์เนี่ยน่าจะเป็น เอ่อชั้นฉะชั้นสามนะครับอยู่บริเวณด้านบนนะ ดู คนเยอะมาก ผมอาจจะไม่ได้แบบอธิบายอะไรมากมายนะ แต่ว่าอยากจะให้พี่ๆทุกคนแบบดูภาพบรรยากาศณปัจจุบันนี้มันเป็นยังไงนะครับ โอ้ ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปด้านบนต่ออีก เอาจริงคนเยอะมาก เยอะสุดๆดูทุกคนที่แบบซื้อแบบ เสื้อผ้าฝรั่งทั้งนั้นเลยนะน่ะ คนเยอะจริง อันนี้ก็จะเป็นชั้นสองที่ผมเดินเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไป เอ่อชั้นสาม โอ้ นี่อันนี้คือชั้นสามนะ มีครบทุกอย่างร้านขายแบบพวกแบบเสื้อผงเสื้อผ้า นะครับดู โอ้สุดยอด เอ็ม บี เค Center คนเยอะมากเยอะจริง สำหรับห้าง เอ่อ เอ็ม บี เค Center เนี่ยก็เป็นห้างที่แบบอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนเลยนะเพราะว่าห้างตรงนี้เนี่ยผมก็เห็นพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านก็ได้แบบพูดถึงสมัยก่อนมาเดินที่นี่มาเที่ยวที่นี่อะไรประมาณนี้นะ เออ ไป คนเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะ ขนาดว่าคนขายเนี่ย ก็ยังเป็นแบบชาวต่างชาติเลยนะที่นี่ก็น่าจะเป็นการแบบเช่าร้านคนที่เขาแบบมาทำธุรกิจอะนะ เขาก็มาเช่าห้างตรงนี้เพื่อเป็นการ มาขายพวกสินค้า นะครับ คนเยอะจริงนะ เยอะมาก ถ้าใครไม่เชื่อก็แบบลองมาเดินดู ที่นี่เนี่ยเป็นห้างสำหรับแบบ ชาวต่างชาติที่เขาแบบมาเที่ยวจริงๆเลย คือถามว่าแบบมีคนไทยไหมมี นะครับ แต่ จำนวนแบบคนไทยอ่ะรู้สึกว่าแบบค่อนข้างจะมีน้อยนะ โอ้ตรงนี้ก็เป็นแบบพวกแบบร้านเครื่องประดับ ร้านทอง ร้านเพชร โอ้ คนเยอะมาก โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่แบบพาทุกคนเดินชมภาพบรรยากาศที่ ห้าง เอ็ม บี เค นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าคนเยอะมากนะ ตรงนี้ก็เดินออกไปยัง บริเวณลาน เอ็ม บี เค นะครับ ไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ พาทุกคนเดินชมภาพบรรยากาศเล่นเฉยๆ ไปแล้วครับ